สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำทอดมันกุ้งค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างกุ้งทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้นิกใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ ก็เอามาแช่น้ำค่ะ ละลายน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็หั่นนะคะ ใส่ในเครื่องปั่นค่ะ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ อันนี้ก็จะใช้ปลานะคะ ช่วยด้วยค่ะ เพื่อให้มีเนื้อเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ทำทานเองนะคะ ก็จะไม่เน้นแป้งค่ะ เกลือค่ะ นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลค่ะ นิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีผงกระเทียมค่ะ นิดหน่อยนะคะ พ่อบ้านไม่ค่อยชอบค่ะ พริกไทยค่ะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ นิกจะใส่แค่ช้อนหน่อยๆนะคะ แค่นี้ค่ะ ทำทานเองไม่ต้องเน้นแป้งค่ะ ผงฟูค่ะเพื่อนๆ นิดหน่อยค่ะ เสร็จก็ปั่นเลยค่ะ ค่ะ ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ เหมือนเวลาเราทำทอดมันหรือทำพวกหมูเด้งเลยค่ะ ค่ะ ปั่นเสร็จออกมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรามาปั้นกันค่ะ ตีไข่เลยค่ะ เพื่อไว้ชุบตัวกุ้งของเรานะคะ อันนี้ก็เตรียมเกล็ดขนมปังไว้แล้วค่ะ อันนี้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบค่ะ นี่ก็จะไม่เล็กมากนะคะ ก็จะปั้นก้อนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไปชุบในไข่นะคะ แล้วก็ไปชุบกับเกล็ดขนมปังอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ก็จะได้ก้อนประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเวลาไปทอดนะคะ เขาก็จะพองขึ้นอีกค่ะ เขาก็จะมีความฟูของเนื้อกุ้งของเนื้อปลานะคะ แต่เวลาเย็นก็จะยุบลงมาค่ะ สูตรนี้นี่ข้างในเหนียวนุ่มค่ะ คือไม่เละนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะทำให้เสร็จเลยค่ะ ให้หมดนี่เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่ชิ้นนะคะ ก็อาจจะชิ้นไม่เท่ากันค่ะ มีเล็กมีใหญ่บ้างค่ะ ทำทานเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ นี่ก็จะปั้นจนเสร็จเลยนะคะ ในระหว่างปั้นอยู่นี่นะคะ นี่ก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วค่ะ ค่ะ ปั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทอดกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ระวังมือด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ปั้นได้แค่5ก้อนนะคะ ซึ่งมีเล็กบ้างแล้วก็มีใหญ่มากด้วยค่ะ แต่นี่ก็ใส่น้ำมันไม่เยอะด้วยค่ะ เพราะว่ากลัวเปลืองน้ำมันนะคะ เวลาทอดพวกปลาหรือทอดพวกอะไรแบบนี้นะคะ น้ำมันมันจะเก็บได้ไม่นานค่ะ ไม่ควรจะทอดหลายๆครั้งค่ะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางหน่อยค่ะ เพื่อเขาจะได้สุกได้ทั่วถึงนะคะ น้ำมันจะได้เดือดได้ค่ะ เราก็ทอดให้อีกฝั่งหนึ่งเริ่มเหลืองนะคะ แล้วค่อยกลับด้านค่ะ ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมคะ กลับด้านเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาเหลืองจน สุกเลยนะคะ แต่จริงๆเนื้อปลากับเนื้อกุ้งนะคะ ก็คือสุกง่ายอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็จะเอาความสวยงามด้วยค่ะ ก็คือให้เขาเหลืองสวยนะคะ นี่ก็จะกลับด้านกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ จนกว่าจะได้เหลืองแบบที่นิกพอใจค่ะ เจาะรูอีกหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาจะดันนะคะ พอเขาพองขึ้นเขาก็จะดัน ตัวรูมันก็จะ เบียดกันค่ะ มันก็จะรูก็จะหายไปค่ะ บางชิ้นก็อาจจะมีแตกบ้างนะคะ อันนี้อยู่ตอนที่เราปั้นนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆจะทำเป็นเจาะรูตรงกลางก่อนที่จะทอดเลยก็ได้นะคะ ชิ้นนี้โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวนิกตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ พองมาเต็มกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้อีกหน่อยนึงนะคะ เรารอให้เหลืองได้ที่นะคะ แล้วก็ ตักพักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทอดมันกุ้งของนิกก็ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ยิ่งมีเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆ ยิ่งทำง่ายค่ะ คลิปนี้นิกก็จะฝากไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปทานทอดมันก่อนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ